งานนี้ไม่มีพวกครับงานนี้ไม่มีพวก
โหน่งแกล้งบอกว่าเนี่ย
ของเราดีจริงของเราต้องมี
ของ เราบ้าอะไรไหมทาย เดี๋ยวเดี๋ยว เป็นผลไม้เป็นผลไม้หนูพูดมาพูดมาผลไม้รสเปรี้ยวพูดมาเยอะๆพูดมาเยอะๆพูดมา
มะยมครับ
อ้าวมะมีมะนะลูกหนังเรื่องเนี้ยหนังหนังหนังตอนเนี้ยหนังอ่ะที่ที่พลอยเล่นอ่ะมาดามอะไร มาดาม
มาดันครับ
มาดานนะมาดานมาดานที่ทำเอาไปทำให้เปรี้ยว
มาดันดอง
จ้า พี่หน่งสรุป
คะ
สโมสรเราของเขาดีจริงคนฉลาดคนฉลาดเห็นไหมวัยใกล้เคียงกันสมองใกล้เคียงกัน
โอเค
โอ้ยอยากได้ยินหรอกไม่ได้ยินหรอกเกิน
นะคะ นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกเราต้องมีจับเวลานะว่าใครช้าสุดใครเร็วสุดนะ
อ่ะพี่หน่องใส่คู่ต่อไปดีกว่าพี่หน่องเดี๋ยวเดี๋ยว พี่หน่องไม่ใช่ค่ะ
ชื่นใจ
พี่ออนโซ่ทำประกันมาหรือเปล่าคะ พี่ออนประเภทหนึ่งเหรอคะ มาเร็วเค็มเร็ว สงสัยต้องเปลี่ยนประเภทสามช้านิดนึง
อ่าใช่ใช่
แต่ประเภทหนึ่งเนี่ยมาเร็วเค็มเร็ว
โอเค นะคะ ค่ะเอาง่ายๆใช่ไหม โอเคโอเค
พี่ตุลพี่ตุลจะใช้อำนาจทางร่างกายข่มกรรมการไม่ได้นะครับ โอ้ยของเขาดีจริง ไม่เสียง่ายๆอ่อน
นี่นี่อะไรเนี่ย มีอกนะมีอกดู
เอ้ย
นี่อะไรที่
ยกซอง
แล้วใครจับเวลา
ไม่มีเวลา
ต้องมีเวลา
ดันดันทรง เกาะอก เราไม่ไม่อยู่อ่ะ หลุดอก เออ เอาขึ้นนั่นใหม่สิ
เริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่
เออ เกาะอกหลุด อ่าถูกต้อง
เอ้ยดีใจ เนี่ยดีใจ
เอ๊ะอะไรเนี่ย น้องโซ่ครับต้องกลับไปแจ้งเปลี่ยนประเภทสามจริงๆนะครับเพราะประเภทหนึ่งนี่มาเร็วเค็มเร็วตลอด
อ้าวนะคะแม่ลูกค่ะแม่ลูกนะคะเอาแถวง่ายๆสุดนะลูกสักครู่
อ่ะขึ้นมาเร็ว อ่ะเดี๋ยวหนูหนูช่วยได้ไหมคะหนูช่วยได้ไหมคะหนูขอดูคำตอบก่อน มาแล้วเดี๋ยวป้าช่วยลูก ค่ะฟังน้องโซ่ร้องสักเพลงก่อนไหม
อ้าวมาคนละตัวคนละตัวเดี๋ยวค่ะนะคะ อ่ะท่านนายกเชิญค่ะนะคะแจกให้หน่อยนะคะกับผู้ร่วมร่วมเกมนะคะ
ไม่ไม่ต้องชนะแจกเลยใช่ไหมคะ
มามามา มาลูก
เสร็จยังนี่เสร็จยัง พี่หน่งแล้วเดี๋ยวฟังเพลงกับน้องโซ่ต่อเลย
อ่าเสร็จแล้วเสร็จแล้ว ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเชิญนะคะสมาชิกทุกท่านนะคะที่เดินรอบๆบริเวณ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ ไม่ อ่ะไปไปอ่ะเอากลับบ้านไป